คนเสียชีวิตกินยาฆ่าแมลงเหมือนกัน
อืม
คือพฤติกรรมมันคล้ายๆกันหมดเลย
วันนี้ค่ะคุณธนนันท์เราเรียกคุณยาแล้วกันนะคุณยาเป็นลูกสาวคนที่สามของครอบครัวนี้คุณยาร้องมาเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์บอกหมอปลามาช่วยหน่อยไม่ไหวแล้วครอบครัวของฉันปรากฏหมอปลาสัญญาเอาไว้ว่าจะไปก็ต้องไป แล้ววันนี้หมอปลามาถึงหน้าบ้านซึ่งพอตอนไปถึงแล้วเอาจริงๆคุยกับคุณยาก่อนระหว่างนั้นคุณผู้ชมเรื่องที่มันเป็นเรื่องลี้ลับเรื่องที่มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมันก็เกิดขึ้นกับหมอปลาอีกครั้งรวมถึงคนในครอบครัว
แม่
พี่ยาใช่พี่ยาไหม พี่ยา
แม่ แม่
พี่ยาร้องให้ทำไมครับ เข้ามาไหมอะ เข้าบ้านไหม
แม่
เข้าไม่ได้เหรอ
หมอปลาช่วยพ่อผมหน่อย ช่วยพ่อผมที ปลดปล่อยผมทีผมทรมานเหลือเกิน ผมทรมานเหลือเกิน
พี่ประการเหรอครับ นี่พี่ประการเหรอ
ปลดปล่อยผมทีช่วยพ่อผมทีผมเข้าไม่ได้ ช่วยผมที
อืมคุณปลาการค่ะถ้าเป็นไปตามที่นักข่าวถามคือพี่ชายคนโตซึ่งเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม น่าจะเป็นผู้เสียชีวิตรายแรกที่เกี่ยวพันก็คือเป็นพี่เป็นน้องกับ
อืม
คนในครอบครัวอืม
ครับ แล้วดูฮะคือต้องประคองร่างกันไปแบบนี้เลยแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วหลังจากที่เสียชีวิตลักษณะคล้ายๆกันสี่ศพเนี่ยนะฮะคนในบ้านเนี่ยไปเจอเพิ่งมารู้ข้อมูลว่า พ่อมีตลับเป็นเหมือนยาหม่องโบราณแต่ข้างในเป็นขี้ผึ้ง
อืม
ทำจากน้ำมันพรายผีไตโหงหรือผีตายทั้งกลมด้วยแล้วพอรู้ปั๊บก็เลยเอาตลับเนี่ยไปโยนทิ้งแล้วก็ปัสสาวะรดใส่ก็กล่าวว่าทำให้มันหมดสภาพไปเลยแต่พอทำแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นเลยคุณผู้ชมครับมันกลายเป็นทำให้คุณตาเนี่ยมีอาการด้วยแล้วพอหมอปลาไปดูนะฮะอาการก็มา
ยาแล้วเนี่ย
ผมแย่ เข้าไปเลย นี่ พี่ยาลองดูไหม
อืม กลัวไม่ต้องกลัวนี่อยู่กับหมอปลาลองไปดู
กลัว
เขาอยู่นั่นน่ะ
เห็นเหรอ
รู้เขาอยู่นั่นน่ะ
ไปเดินไป
ระหว่างที่หมอปลาบอกว่าผมแย่คือทั้งหาวแล้วอ้วกคือหมอปลาจำได้ไหมเมื่อวันก่อนอะไม่เจอก็ไม่เจอหลอกลวงคือหลอกลวงแต่อันเนี้ยเอาอีกแล้วหาวด้วยแล้วก็บอกว่าผมแย่สักพักกำลังจะเดินเข้าไปหลังจากหมอปลาชี้ไปที่ริมรั้วข้างบ้าน
ครับ อ่า อืม
อยู่ๆคุณยาก็ทรุดเข่าลงไปแล้วร้องไห้อีกรอบนึงเหมือนเจออะไรบางอย่างจนลูกสาวกับตัวคุณน้ำฟ้าต้องเข้าไปช่วยประคองถึงจะดีขึ้น
อันนี้พี่ยาใช่ไหม
ลุงยอด ลุงยอด ลุงอะไรนะลุงยอด
พี่ยาครับ พี่ยอดเหรอ
ลุงยอดคะ ลุงยอด
พี่ยอด
ช่วยหน่อยนะ
พี่ยอดเป็นยังไงบ้างครับ
ทรมาน
พี่ยอดคือโดนสะกดไว้เหรอ
ไปไหนไม่ได้หรอก
แย่เลย
อ่ะ ยืนยืนยืน ได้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 
เป็นระยะระยะจริงๆสำหรับคุณยาหลังจากนั้นหมอปลาค่ะสัมผัสได้แล้วล่ะว่าบ้านนี้มีอาถรรพ์บางอย่างหมอปลาตัดสินใจจะทำพิธีและพูดกับคุณยาแบบชัดเจนว่า
พี่ยอดเหรอ ยอด
จะให้ทำจริงๆใช่ไหม
อืม
ถ้าทำจริงๆแล้วตัดสินใจให้ใช้วิธีปลดปล่อยผู้เป็นพ่อวัยแปดสิบปีอาจเสียชีวิตภายในสามวันนะ
พี่ยอดเป็นยังไงบ้างครับ พี่ยอดคือโดนสะกดไว้เหรอ
ญาติตกลงทำใจได้ไหม สุดท้ายทางญาติเองก็ทำใจที่จะสูญเสียคุณพ่อไม่ได้
แย่เลย
ก็ที่เอาสับเปลือมาทำเขานั่นแหละ
เขาเขาคิดว่าจะมาไล่เขาจะมาทำอะไรเขา
เรา ใช่แล้วเอาสับเปลือมาช่วยแต่สับเปลือเขาเอาข้าวสารมาสาดแล้วก็วิ่งไล่ออกตามทางไปนู่นน่ะ
อ่า
พอตกคืนเขาก็มาบีบคอลูกสาวเราประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งอะ
เมื่อเมื่อช่วงปีไหนครับจำได้ไหม
สักสองปีแล้วอะ
สองปีที่แล้ว
พอสัก
ก็หลังจากแกเสียก็เลยทำให้สัปเหร่อมาทำ
ก็ ก็เขาเสียพักหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่สบายใจ
อืม
อยู่ๆพี่สาวก็มานั่งตายอีกอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยแบบนึกอยากจะหาที่พึ่งทางใจเอาสับเปลือมาช่วยอย่างเงี้ย
ครับ
แต่มันก็กลายเป็นให้โทษอ่ะ
แล้วเขาเคย
เขาก็เลยแค้น
เคยมาผ่านร่างพี่อย่างนี้บ่อยไหม
เราไม่รู้ตัวไม่เคยอ่ะ
ครั้งแรกเลยที่เขามา
ใช่
ก็คือให้สัมภาษณ์ไปร้องไห้ไปเพราะสุดท้ายแล้วคือก็กังวลใจว่าถ้าปลดปล่อยจริงๆเนี่ยหมอปลาถามเห็นไหมสามวันนะทำใจได้หรือเปล่าเขาก็ยังทำใจไม่ได้จริงๆไม่อยากสูญเสียคุณพ่ออืม
อืม ครับ ก็คือคุณตาที่เราเห็นว่ามีภาพป่วยติดเตียงเนี่ยนะฮะก็อ่ะ
ค่ะ
เป็นเจตนารมณ์ของครอบครัวเมื่อหมอปลาไปช่วยครอบครัวที่เขาไม่สบายใจมาดูอมรินทร์อาสา
ค่ะ
ช่วยคนที่เขาลำบากจริงๆแล้วบางคนบอกว่าเป็นกลุ่มคนที่อยู่ชายขอบของสังคมลองดูภาพนี้คุณผู้ชมครับหลังจากที่อมรินทร์ทีวีเห็นคลิปคลิปนี้เราตามหาเลยนะฮะ
ไม่ได้เมานะเว้ย
เออเขาไม่ได้เมานะ
เขาไม่ได้เมานะเว้ย
เออเขาไม่ได้เมานะ
เขาเหมือนแบบเส้นมันไปหมดเลยอ่ะ
แบบไม่ได้อ่ะทุกคน คือแบบ
โอ้
ดูดิ
ยโอ้ย
ไม่ได้นะเออเราว่า
โอ้ยจะล้มไหมอ่ะ
ส่งไปเถอะเนาะส่งไปแบบจริงๆอ่ะ ตอนแรกก็คิด
เขารู้
คือลักษณะแกผอมแห้งติดกระดูกแล้วดูลักษณะการเดินนะฮะคือเหมือน
เรางงว่าคนที่แบบ
ผ่านไปผ่านมาตำรวจ
กับว่ากระดูก
อืม
หรือข้อต่อแกมีปัญหาหรือเปล่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเห็น
ค่ะ
แล้วก็เดินเก็บขยะคุณผู้ชม
ไม่อะไรบ้างเลยเหรอ
คือคุณยาย ไม่ได้ไปขอทานนะฮะต้องพูดแบบนี้นะเราพูดด้วยความชื่นชม
อืม
ไม่ได้เมานะเว้ย
เพราะแม้สภาพร่างกายจะไม่เอื้ออำนวยแต่คุณยาย
เขาเหมือนแบบเส้นมันไปหมดเลยอ่ะ
เก็บขยะเก็บของเก่าเก็บขวดพลาสติกไปขายหาเงินเลี้ยงชีพต้องชื่นชมนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วเราตามหาจนกระทั่งไปเจอว่าแกอยู่ที่ชุมชนหลังวัดมะกอกแถวพญาไทเพราะแกก็เดินป้วนเปี้ยนเก็บขวดพลาสติกอยู่แถวซอยอารีนี่แหละ
ค่ะ อืม วันนี้น้องเนมพานุพงศ์ไปถึงที่บ้านเลยแล้วไปพูดคุยกับคุณยายน้อยนะคะอายุเจ็ดสิบปียายน้อยกำลังเก็บขวดอยู่แล้วหลังจากนั้นมันเป็นจังหวะที่คุณยายอุ้ย
อุ้ย
คือคุณยายอ่ะไม่ค่อยอยากให้ใครช่วยแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวน้องเนมพานุพงศ์พอเห็นแล้วว่าต้องรีบเข้าไปช่วยจังหวะเจอพอดี
อืม
ล้มไปนู่นแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปบีบแล้วนะไม่มีแรงไม่มีแรงอ่ะ ไม่ต้องไปทำแล้วพักก่อนพักก่อน
คุณยายไม่ต้องทำแล้ว
มามานั่งนี่เลยพักก่อนพักก่อน เออเก็บเลยเก็บเลยไม่ละ
คุณยายเดี๋ยวผมถือให้ โอเค
มานั่งนี่มา
คุณยายพักก่อน
มามาขึ้นมานี่ขึ้นมานั่งนี่
ฝากฝากคุณยายพักก่อนนะครับ
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
นั่งนั่งนั่งก่อน
ไม่ต้องไปบีบไปทำมันไม่มีแรงก็ล้มมาอย่างเงี้ย
ล้างมือก่อนคุณยายมาเดี๋ยวปิดให้ครับ
อธิบายคุณผู้ชมสักนิดนึงได้ยินเสียงผู้ชายใช่ไหมคุณตาสมใจจริงๆแล้วว่าระหว่างนั้นเนี่ยน้องเนมกำลังคุยกับคุณตาสมใจกับคุณยายน้อยปรากฏว่าคุณยายน้อยบอกไม่เป็นไร
อืม
ฉันช่วยตัวเองได้คือคนเราบางครั้งเขาเขาแบบอยากช่วยตัวเองก็เลยเดินเอาถุงไปเก็บเราเก็บภาพอินเสิร์ตระหว่างนั้นล้มล้มแบบนี้เลยต่อหน้าต่อตาเลย
ครับ อืม ครับ
ซึ่งจริงๆคุณยายอยากจะลุกขึ้นเองนะแต่คุณตาสมใจก็บอกอ้าว
อ๋อ
อ่ะนี่ไงให้ให้หลานมันช่วยหน่อยถึงยอมให้เราพยุงนะเนี่ยอืม
อ๋อ ครับ แล้วจากการพูดคุยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับคือตัวคุณยายแกเนี่ยแกเก็บขวดขายมา สองสาม ปีแล้วขายได้กิโลละห้าบาทเท่านั้นเองแต่ก็อยากจะหาเงินรายได้มาจุนเจือครอบครัวแล้วถามว่าแกป่วยเป็นอะไรคือจริงๆแกป่วยเป็นพาร์กินสันเริ่มมีอาการที่ศีรษะมือแล้วก็ขาน่ะเริ่มสั่นที่ผ่านมาครอบครัวมีรายได้น้อยขาดความรู้ก็เลยซื้อยาชุดมากิน
โน
มันก็ไม่หายอะเก๋คุณผู้ชมคือพออาการไม่ดีขึ้นกล้ามเนื้อที่คอมันพับลงมาจนกระทั่งไปชนกับหัวไหล่แล้วแข้งขาก็อ่อนแรงแบบนี้เอาลองฟังจากคำพูดของคุณยายน้อยเลยฮะ
เราจะโขกกับตรงประตูตรงราวบันไดเนี่ยนะแล้วคุณยายเดินไหวเหรอ
เดินไปเรื่อย
เดินไปเรื่อยๆ คุณยายเดินตั้งแต่กี่โมง
ๆจำไม่ได้
จำไม่ได้นะ แล้วกลับกี่โมงอะคุณตา ไปเก็บเก็บขวดเก็บอะไรอย่างเงี้ยเหรอคุณยาย
เดี๋ยวผมก็เอา
อืมเหนื่อยไหมคุณยาย
มันก็เมื่อย
เมื่อยเนาะคุณยายดีใจไหมคนเริ่มมาช่วยคุณยายแล้วดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจเหรอ คุณยายเก็บของมากี่ปีแล้วครับ
สองสามปี
สองสามปี
ไปไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีตังค์ใช้
อืมมันเบื่อนะคุณยายเนาะอยู่บ้านอ่ะ มันเบื่อนะออกไปเจอคน
ขณะสุดท้ายล่าสุดทางด้านของคุณกาญจนาศิลปะอาชาค่ะท่านที่ปรึกษาของพม.ก็ลงไปให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
นะฮะก็แล้วก็รับปากนะครับว่านอกจากเรื่องของเบี้ยยังชีพคนชราลักษณะอาการเนี่ยน่าจะได้เรื่องของเบี้ยผู้พิการด้วยก็จะประสานเรื่องนี้ให้เพื่ออย่างน้อยจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมานะครับอ้าวพักแป๊บเดียวติดตาม
ค่ะ